ซิกบิน เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของชาวฟิลิปปินส์ พวกมันอาศัยอยู่ในป่าทางตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ ไม่ค่อยมีใครได้พบเห็นมันมากนัก เพราะมันหาตัวได้ยากมาก อย่างไรก็ตาม โดยทั่วไปแล้ว เชื่อกันว่า ลักษณะของมันเหมือนแพะผสมกับจิงโจ้ หน้าเหมือนกับค้างคาว ตาสีแดง เขี้ยวยาว มีหางยาว เหมือนกับแส้ที่เอาไว้ฟาดใส่เหยื่อ พวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อ ล่าสัตว์กินเป็นอาหาร และบางครั้งพวกมันก็ทำการล่ามนุษย์ด้วยเช่นกัน ทำให้หลายคนเชื่อว่ามันเป็นปีศาจประเภทหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อในคนบางกลุ่มว่า ถ้าหากใครได้เป็นเจ้านายของซิกบิน จะทำให้โชคดีเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องเลี้ยงดูพวกมันด้วยการให้เลือดขวดใหญ่ เพราะพวกมันจำเป็นที่จะต้องดื่มเลือด เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ทูปิลัก เป็นสัตว์ประหลาดเหนือธรรมชาติ ในศาสนาอินูอิต โดยเฉพาะในกรีนแลนด์ พวกมันเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ สร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อมอบความทุกข์ทรมานให้กับผู้อื่น ในปัจจุบัน รูปปั้นทูปิลักที่ได้รับการแกะสลักจากกระดูกหรือวัสดุอื่น ๆ กลายมาเป็นเครื่องประดับที่ได้รับความนิยม โดยมีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่แล้วทูปิลักถูกสร้างขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ในการทำร้ายผู้อื่น แต่การสร้างทูปิลักขึ้นมาก็มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงเช่นกัน ถ้าหากมันล้มเหลวในการสังหารเหยื่อที่ได้รับมอบหมาย ทูปิลักก็จะหันมาพยายามฆ่าผู้สร้างแทน อย่างไรก็ตาม ทูปิลักยังสามารถถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันภัยร้าย แทนที่จะทำร้ายผู้อื่น แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนัก
โบลอตนิกเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของชาวสลาฟ โดยเฉพาะในประเทศรัสเซีย รูปร่างภายนอกของมันดูคล้ายกับชายชรา บางครั้งเล่าว่ามันมีรูปร่างค่อนข้างอ้วน มีหนวดเคราสีเขียว และร่างกายเต็มไปด้วยเกล็ดของปลา แขนขายาวและมีหาง ในบางเรื่องเล่า โบลอตนิกไม่มีดวงตา หรือดวงตาดูคล้ายกับกบ และมักอาศัยอยู่ตามหนองน้ำหรือบึง พวกมันชื่นชอบการทำให้ผู้คนจมน้ำ จึงมักปลอมตัวเป็นหินสำหรับเดินข้ามน้ำด้วยการลอยตัว โดยให้แผ่นหลังโผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำ หากมองเผินๆ ก็ดูเหมือนกับก้อนหินทั่วไป รอคอยให้เหยื่อที่ไม่ทันระวังตัวเดินข้ามน้ำ หากเหยื่อเหยียบลงบนหลังมัน ก็จะดำลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็ว จังหวะนั้นเองมันก็จะลากเหยื่อที่กำลังตกใจลงไปใต้น้ำจนเสียชีวิต ในบางเรื่องเล่า โบลอตนิกจะใช้พลังเหนือธรรมชาติ สร้างเปลวไฟที่ราวกับกำลังเริงระบำให้ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ล่อลวงให้นักเดินทางที่เต็มไปด้วยความช่างสงสัย ให้เข้ามาใกล้กับหนองน้ำ ดูก้า สัตว์ประหลาดผู้น่าเกรงขาม แห่งประเทศอิธิโอเปีย ที่ชอบกัดกินมนุษย์ พวกมันสามารถพูดได้เหมือนกับมนุษย์ มันน่าหวาดกลัว มีพละกำลังมหาศาล จนมนุษย์ทั่วไปยากที่จะต่อกรได้ ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่พวกมันอาศัยอยู่ จึงตัดสินใจที่จะมอบมนุษย์หนึ่งคนให้เป็นอาหารกับพวกมันเป็นประจำทุกวัน วันหนึ่ง ชนเผ่าได้มอบหน้าที่การเป็นเหยื่อของสัตว์ประหลาดให้กับพี่น้องสามคน พวกเขาจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง ให้รับหน้าที่นี้ แล้วนำไปผูกเอาไว้กับต้นไม้ เพื่อให้สัตว์ประหลาดกิน อย่างไรก็ตาม พี่น้องทั้งสามคนรักกันมาก และไม่อาจเลือกใครไปได้ ทั้งหมดเกี่ยงกันให้เลือกตัวเองเป็นเหยื่อ เมื่อตัดสินใจไม่ได้ พวกเขาจึงพร้อมที่จะสู้ตายแทน พวกเขาอธิษฐานต่อวาคะ เทพผู้สร้าง และได้เกิดไอเดียขึ้นมา ให้นำหอกสองอันไปเผาเอาไว้ในกองไฟ เมื่อสัตว์ประหลาดทั้งสามมาถึง พี่ชายคนโตได้เดินเข้าไปหาสัตว์ประหลาดเองทำให้พวกมันสับสนเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยมีมนุษย์เดินเข้ามาหาพวกมันแบบนี้มาก่อน เขาขอถามคำถามสัตว์ประหลาดสัก2-3ข้อ ซึ่งพวกมันก็ยินยอม เขาถามพวกมันว่าจะกินส่วนไหนในร่างกายของเขาก่อน แล้วโน้มน้าวให้สัตว์ประหลาดที่ปกติแต่ละตัวจะแบ่งกันกินเฉพาะบางส่วนของร่างกาย ว่าส่วนเนื้อของมนุษย์ต่างหากที่อร่อยที่สุดทำให้สัตว์ประหลาดทะเลาะกันเอง เพื่อแย่งส่วนเนื้อของตัวเอง และเมื่อพวกมันต่อสู้กันเองจนอ่อนแรงลง จนแขนและขาหัก พี่น้องของเขาก็วิ่งออกมาพร้อมกับหอกที่เผาไฟร้อน แทงพวกมันทั้งสามตัว จนกระทั่งสิ้นใจลง พวกเขาจึงสามารถใช้ปัญญาเอาชนะเหล่าสัตว์ประหลาดที่แสนน่ากลัวได้สำเร็จ มาคูโป งูพิษขนาดใหญ่ที่มีหงอนสีแดงเด่นสง่าอยู่บนศีรษะ ลิ้นของมันมีลักษณะที่คล้ายกับหนามแหลมคู่หนึ่ง หางเป็นแฉก มีเขี้ยวคล้ายงาช้าง มีพิษร้ายแรง แถมยังสามารถพ่นพิษได้เหมือนกับงูเห่า มักอาศัยอยู่บนยอดไม้ในภูเขาที่มีป่าไม้หนาทึบ เชื่อกันว่าอวัยวะบางส่วนของมันมีฤทธิ์เป็นยาที่แสนยอดเยี่ยม มาคูโปจะพันลำตัวอยู่รอบกิ่งไม้ รอคอยดักจับเหยื่อที่ไม่ทันระวังตัวอยู่ด้านล่าง ว่ากันว่าในวันที่เงียบสงบ หากได้ยินเสียงเพลงดังกังวานอยู่ในป่า เสียงนั้นเป็นของมาคูโปบางตัวที่กำลังแฝงตัวอยู่บนต้นไม้ในภูเขา หากนักเดินทางหลบแสงแดดอยู่ใต้ต้นไม้ อาจจะเสียชีวิตจากการถูกมาคูโปกัด หรือร่างกายอาจสัมผัสเข้ากับพิษของมัน จากกิ่งไม้ผืนดินที่อยู่ใต้ต้นไม้ที่มีพิษติดอยู่
บาเกส เป็นชื่อเรียกของสัตว์ประหลาดในตำนานของประเทศอังกฤษ โดยเฉพาะบริเวณทางตอนเหนือของประเทศ มักถูกพรรณนาเอาไว้ว่าเป็นสุนัขตัวใหญ่ที่มีเขี้ยวและกรงเล็บขนาดยักษ์ ดวงตาร้อนแรงดุจถ่านไฟที่ใหญ่พอกับจานรอง เชื่อกันว่าบาเกสมักจะปรากฏตัวออกมาโดยมุ่งเป้าหมายไปยังเหยื่อที่เดินทางเพียงลำพัง ซึ่งบางครั้งก็ล่องหน จากนั้นก็จะกินร่างของเหยื่อ ต่อให้เหยื่อพยายามหนีจากการจู่โจมของมันได้สำเร็จ บาดแผลที่ถูกทิ้งเอาไว้บนร่างกายก็จะไม่มีวันสมานหรือรักษาได้ บางครั้งบาเกสก็ไม่ได้ปรากฏตัวในรูปกายของสุนัขตัวใหญ่เสมอไป มันอาจมาให้เห็นในร่างของมนุษย์หัวขาด ทั้งเพศชายและหญิง โดยเดินให้เห็นไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนจะหายวับไปในเปลวเพลิง เมื่อบาเกสติดตามเหยื่อด้วยการล่องหน สิ่งที่จะช่วยบ่งบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆ มีเพียงเสียงโซ่ตรวน ถ้าหากได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่ ให้พยายามหาแหล่งน้ำไหล แล้วข้ามไปให้เร็วที่สุด เชื่อกันว่าพวกมันไม่สามารถข้ามแหล่งน้ำได้
ฟุงเกวหรือเจ้าแห่งสายน้ำ เป็นงูขนาดมหึมา บางครั้งก็มีลำตัวยาวหลายกิโลเมตร มีส่วนหางเป็นปลา ปกติแล้วมันจะล่องหนอยู่ทำให้การพบเห็นแทบเป็นไปไม่ได้ บางตำนานเล่าว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ และมีความเฉลียวฉลาด ฟุงเกวมักสร้างรังอยู่ในแม่น้ำ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันปรากฏตัวออกมา จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน เนื่องจากมันพ่นน้ำปริมาณมากออกมา จนทำให้เกิดน้ำท่วม หากถูกคุกคาม ฝูงเกวก็จะทำให้เกิดก๊าซพิษออกมา และยังมีหลายเรื่องราวเกี่ยวกับฝูงเกวที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ และแต่งงานกับผู้หญิงอีกด้วย
คอกคาทริสเป็นสัตว์ประหลาดที่มีส่วนผสมระหว่างมังกรกับงู บางตำนานเรียกมันว่าบาซิลิสก์ แต่ที่จริงแล้วทั้งสองมีความแตกต่างกัน เพราะบาซิลิสจะเหมือนงูมากกว่า ชื่อของมันมาจากคำในภาษาอังกฤษยุคกลางตอนปลาย ซึ่งมีรากมาจากภาษาฝรั่งเศสโบราณ กับภาษากรีก และภาษาละตินยุคกลาง โดยมีความหมายว่าตัวติดตาม ตามตำนานมันเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถสร้างพิษร้ายแรงได้ โดยเฉพาะน้ำลายที่สังหารเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ลมหายใจและการสัมผัสของมันก็เป็นพิษที่ทำให้เหยื่อตกอยู่ในภาวะอัมพาต แต่ที่อันตรายที่สุดคือ เพียงแค่มันมองเหยื่อเพียงครั้งเดียว ก็สามารถทำให้เหยื่อเสียชีวิตได้ในทันที เพราะดวงตาของมันสามารถเปลี่ยนให้เหยื่อกลายเป็นหินได้ทำให้ดวงตาของมันมักถูกเรียกว่า ดวงตาแห่งความตายของคอกแคทริส วิงวักหรือวิงกอก วิญญาณแห่งการนอนหลับที่มีลักษณะคล้ายกับแมลงขนาดเล็ก โดยปกติแล้วมันจะดูคล้ายกับผีเสื้อ ในบางเรื่องเล่ามันก็ดูเหมือนกับแมลงวัน วิงวักมักจะทำการจับกลุ่มกันคราวละ 5 ตัว เพื่อช่วยกันทำให้เป้าหมายนอนหลับ ตำนานพื้นบ้านของชาวอัลกอนควิน มีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันตกลงไปในหลุมของสวรรค์สู่ผืนโลก หลังจากนั้นมันก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้พบกับมนุษย์กำลังนอนหลับอยู่ แล้วต้องประหลาดใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อได้พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนอนหลับอย่างสบายมากกว่าคนอื่นๆ เป็นอย่างมาก และรอบๆหัวของชายคนนั้นมีฝูงของผีเสื้ออยู่ด้วย สิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ สร้างคันศรและลูกธนูขึ้นมาทำการยิงขับไล่แมลงเหล่านั้นออกไป ก่อนที่จะทำการปลุกชายคนนั้น พร้อมกับแบ่งปันความรู้ให้ ก่อนจะมอบคำทำนายเอาไว้ว่า ในวันหนึ่ง เผ่าพันธุ์ที่มีหนวดเคราจะเดินทางมาถึงโลกนี้ และทำให้ผู้คนพากันล้มตายจนหมด หลังจากนั้นผู้หญิงของสายพันธุ์ดังกล่าวก็จะมาถึง ซึ่งจะส่งสัญญาณความหายนะให้กับผู้คน
เมอร์เมโคลิออน เชื่อกันว่ามันเป็นลูกหลานของสิงโตกับมด พวกมันเป็นลูกผสมที่มีความแปลกประหลาดอย่างมาก เพราะมีใบหน้าเป็นของสิงโต มีร่างกายเป็นของมด พวกมันถูกแบ่งออกเป็นสองชนิด คือแบบขนาดใหญ่เท่ากับสิงโต ส่วนอีกแบบคือตัวเล็กเท่ากับมด บางตัวมีแรงของขากรรไกรที่แข็งแกร่งเหมือนกับสิงโต บางตัวมีความแข็งแกร่งเหมือนกับร่างกายของมด ที่สามารถยกน้ำหนักได้มากกว่าตัวเองถึง 150 เท่า และมีบางตัวเท่านั้นที่สามารถคำรามได้ สิ่งที่น่าสนใจคือเมอร์เมโคลิออนได้รวมเอาความสามารถของมดและสิงโตเอาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ พวกมันก็จะสามารถทำการสื่อสารกับแมลง หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีความสามารถในการปีนกำแพง รวมถึงพื้นผิวอื่นๆ สามารถขับพิษออกจากเหล็กในได้เหมือนกับมด แต่มีประสิทธิภาพสร้างความเจ็บปวดได้เหมือนกับมดนับพันตัวกัดพร้อมกัน